อื้อหือ หยก ธัญยกันต์ เปลือยท่อนบนอวดหลังสวยแซบฉลองเบิร์ธเดย์ อื้อหือ 38 ปีที่แซบซีด หยก ธัญยกันต์ เปลือยท่อนบนอวดหลังสวยแซบฉลองเบิร์ธเดย์ ต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขสำหรับนักแสดงสาว หยก ธัญยกันต์ จริงๆ เพราะแม้ว่าล่าสุดจะ 38 ปีแล้ว แต่ความสวยความแซบก็ยังทำเอาเหล่าแฟนๆฮือฮาอยู่ไม่เบาอย่างล่าสุด วันที่ 8 ธันวาคม 2567 สาวหยกก็เพิ่งจะออกมาอวดความสวยสับสุดแซบรับอายุ 38 ปีไปหมาดมา โดยงานนี้สาวเจ้าก็มาในโหมดแซบไฟลุก เปลือยท่อนบนอวดหลังแผ่นหลังสวย พร้อมกับเขียนข้อความไว้บนแผ่นหลังว่า Today is my B-day พร้อมกันนี้ก็ยังมีภาพสวยชิลและปล่อยจอยกับอายุล่าสุดมาให้ได้ว้าวอีกด้วย แถมงานนี้เจ้าตัวก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้อีกครั้งว่า 38 AGEISJUSTANUMBER งานนี้ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้กับสาวหยกกันอย่างคับคั่ง ขณะเดียวกันก็ไม่วายโฟกัสไปที่ความเซ็กซี่เต็มเฟรมที่สาวเจ้าเสิร์ฟมาให้ได้ชมกันยกใหญ่เลยทีเดียว ธัญกันต์ธนกิจธนานนท์ชื่อเล่น หยก หรือชื่อเดิมกฎชกรสุภการกิจกุล ชื่อเล่น นุ่น เกิดเมื่อวันจันทร์ที่วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2529 เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย สังกัดช่องเจ็ดสีธัญกันต์เริ่มทำงานในวงการบันเทิงเมื่ออายุ 13 ปีด้วยการเป็นนางแบบถ่ายปกนิตยสารวัยรุ่น มีผลงานถ่ายโฆษณาหลายชิ้นและประสบความสำเร็จจากการประกวดนางงามและนางแบบหลายเวที ในปี 2549 ธัญกันต์มีผลงานเด่นที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทำให้เธอโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการรับบทคุณมิ้วในภาพยนตร์เรื่องหนูหินเดอะมูฟวี่ ด้านการศึกษาธัญกันต์สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร และสำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดในระดับปริญญาตรี ศิลปบัณฑิตสาขาวิชาศิลปะภาพถ่ายจากคณะศิลปะและการออกแบบสาขาศิลปะภาพถ่ายมหาวิทยาลัยรังสิต ด้านผลงานการแสดงธัญกันต์โด่งดังเป็นที่รู้จักและมีผลงานละครที่ประสบความสำเร็จมากมาย ซึ่งทั้งหมดออกอากาศทางช่อง 7 ละครเรื่องแรกของธัญกันต์คือภารกิจพิชิตดอกฟ้าออกอากาศในปี 2549 โดยรับบทเป็นน้ำหวาน และด้วยการรับบทที่หลากหลายแตกต่างกันในแต่ละเรื่องทั้งบทดีและบทร้าย ทำให้ธัญกันต์มีผลงานด้านการแสดงอย่างต่อเนื่องและมักประสบความสำเร็จจากการสวมบทร้ายในปี 2557 ธัญกันต์มีผลงานละครที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมาก คือเรื่องคมพยาบาท โดยธัญกันต์รับบทเย็นคาแรคเตอร์คือหญิงสาวผู้มีความอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นบทเดียวกับที่สุภาพรคำนวณศิลป์หรือหมวยเคยแสดงไว้และประสบความสำเร็จอย่างมากมายจากการรับบทเดียวกันในละครเรื่องเดียวกันนี้เมื่อหลายปีก่อน ส่วนผลงานสร้างชื่ออื่นๆของธัญกันต์นอกเหนือจากด้านการแสดงคืองานถ่ายแบบนิตยสารชื่อดัง คือในเดือนกรกฎาคม 2557 ธัญกันมีผลงานถ่ายแบบให้กับนิตยสารเพลย์บอยเพลย์บอยประเทศไทย และในเดือนมีนาคม 2558 ธัญกันมีผลงานถ่ายแบบชุดว่ายน้ำให้กับนิตยสารมา